ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมี quest ลับสีทองนะ มาฝากทุกคนนะครับ ชื่อ quest ก็คืออันนี้เลย ก็อันนี้ครับ ความทรงจำราตรีมืด เงื่อนไข quest ก็คือ เซิร์ฟเวอร์เลเวล95 ครับ ตัวละครเลเวล90 บวกนะ ถึงจะทำ quest นี้ได้นะครับ เริ่ม quest ให้เรามาที่นี่เลยครับ บาร์เนาะ ก็มาถึงมันจะมีรูปมือนะครับ ให้เรากดไปเลยครับ เพื่อรับ quest นี้ขึ้นมา พอรับมาเสร็จพอรับ quest เสร็จมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัว NPC ครับ ให้เรากดคุยกับเขาไปเลย กดไปเลยครับ กดคุยไปเรื่อยๆครับ พอถึงข้อนี้ ก็ให้เราตอบข้อ 2 พอตอบเสร็จมันก็จะเด้งออกมานะ ก็ให้เราคุยกับเขาไปอีกครับ คุยไปเรื่อยๆเลย เมื่อคุยเสร็จมันจะมีผู้ชายชุดดำเดินมาครับ นี่นะ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัว ให้เราคุยกับเขาไปเลยครับ กดคุยไปเลย เมื่อเราคุยเสร็จเขาจะเดินหายไปนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้ครับ มันจะมี นี่ครับ จุดๆตรงพื้นนะ ให้เรากดไปเลยครับ ให้เราแก้ puzzle ครับทีนี้ เมื่อเราแก้เสร็จ ให้เราอ่านบันทึกครับผม สมุดที่อยู่บนพื้นนะครับ หยิบขึ้นมาเลยครับ แล้วก็อ่าน ก็ให้เราอ่านเสร็จแล้วก็ปิดกากบาทไปเลยครับ แล้วก็ต่อไปให้ไปที่นี่ครับ โตเกียวทาวเวอร์ครับ ตรงนี้นะ ไปเลย พอเรามาถึงโตเกียวทาวเวอร์ ให้เรามาที่พิกัดนี้เลยครับ เงื่อนไขก็คือ มันจะมีเวลาครับ มันจะกำหนดเวลานะ ว่า NPC มันจะออกมาตอนไหน และเวลาที่ NPC จะออกมาก็คือ ผมก็ไม่แน่ใจช่วงเวลาที่ NPC มันจะออกมานะครับ เพราะว่าถ้ากลัวบอกไปแล้วไปแล้วไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวพาเพื่อนๆมั่วกันหมดครับ แต่ที่ผมมาแล้วเจอเนี่ยก็คือช่วงเวลานี้เลยครับ ก็อย่างตอนนี้ครับผมมาช่วงเวลา 9 โมงเช้าครับ มันก็ไม่เจอนะเพื่อนๆผมเลยไม่แน่ใจไงว่า มันมาช่วงเวลาไหนประมาณไหนถึงเวลาไหนนะครับ ต้องขอโทษจริงๆครับที่กะเวลาถูกต้องให้เพื่อนๆไม่ได้นะครับ แล้วก็มาต่อกันเลยครับ เมื่อเรามาเจอ NPC แล้วเนี่ยให้เราคุยกับเขาไปเลยครับ เมื่อเราคุยสักพักกับเขาไปแล้วเนี่ย มันจะมีคำถามขึ้นมานะครับให้เราตอบข้อที่2ครับ เมื่อคุยเสร็จให้เราไปที่โมนาซารุครับ แล้วก็ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆให้ทำ quest นี้ติดต่อกันไปเลยนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วงเวลาอะไรเงี้ยเผื่อมาแล้วไม่เจออย่างเงี้ยครับมันจะอาจจะผิดพลาดได้ก็ให้แบบทำต่อเนื่องกันไปเลยนะ เรามาต่อดีกว่าครับ เมื่อเรารับ quest ตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆกดที่มุมขวา ตรงนี้นะครับ ให้กด ดีกว่าครับผม อย่าไปเดินตาม quest เลยเพราะว่าเนี่ยผมเดินแล้วบางทีมัน bug ครับ quest มันจะไม่ไปต่อครับอย่างนี้ ให้กดที่มุมขวาดีกว่าครับ อารมณ์ก็จะแบบเหมือนเราเดินตามเขาไปเรื่อยๆครับเดินตามแบบนี้ประมาณ3จุดครับ จุดสุดท้ายจะเป็นตรงนี้นะป้ายรถเมล์เนี่ยครับ มาถึงตรงนี้ให้เรากด quest ทางด้านขวาครับ มันจะมีผู้ชาย อย่างเงี้ยโผล่ขึ้นมาครับ ก็คือเหมือนเขาบอกว่าหาเบาะแสครับให้เราไปตอนช่วงเวลากลางคืนครับ ตรงไหนตรงนี้ครับผม ก็ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆจำได้ไหมที่เรารับ quest เมื่อกี้มันจะอยู่ทางด้านซ้ายครับเมื่อกี้ใช่ไหม แต่ทางนี้มันจะมาอยู่ทางด้านขวาทางนี้ ก็คือมันจะให้เรารอเวลาครับ quest นี้จะรับได้เฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะครับเวลาก็เอาอีกแล้วครับผม ไม่แน่นอนครับเพื่อนๆแบบไม่แน่นอนเลยอ่ะ แต่ผมกะเวลาได้ก็ประมาณตี 1ครับจนถึง7 โมงครับผม ขอให้เพื่อนๆยืนรอตั้งแต่ตี 1ไปเลยครับ จนถึง7 โมง8 โมงไปเลยครับ บางทีผมยืนรออ่ะ เพื่อนๆลองดูดิ ตี 2ก็แล้วครับตี 3ก็แล้วตี 5ก็แล้วครับบางที7 โมงก็ยังไม่ได้ครับ จนต้องแบบ รอตอนกลางคืนของอีกรอบหนึ่งเลยครับ ก็ให้แบบเพื่อนๆยืนรอไปเลยนะครับ ถ้า quest มันขึ้นมามันจะมีรูปมือขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ก็คือตอนผมเจอเนี่ย6 โมงเช้าครับ ให้เอาเก็บขึ้นมาเลย เมื่อเก็บขึ้นมาเสร็จให้เราเดินไปทางนี้ครับ ก็จะมีผู้ชายเดินมาเนาะให้เราไปคุยกับเขาเลยครับ เมื่อคุยเสร็จเขาจะส่งเราไปตรงนี้ครับ พอเข้ามาข้างในให้เราไปคุยกับคนที่มีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวครับ คุยไปเสร็จเขาจะให้เราสู้นะครับเราก็กดสู้ไปเลยครับ เมื่อสู้เสร็จให้เราเดินมาตรงนี้ครับ กดที่สมุดที่อยู่ข้างล่างนี้ครับเขาจะให้เราเล่น puzzle นะ เราก็แก้ไปครับ เมื่อเราแก้เสร็จ ให้เราเดินมาทางนี้ครับ จะมี นี่นะที่อยู่บนโต๊ะครับรูปภาพครับเรากดไป เสร็จแล้วหันหลังครับมากดที่ชั้นตรงนี้นะ เขาให้เราแก้ puzzle เหมือนเดิมครับ เราก็แก้ไป เมื่อเราแก้เสร็จแล้วให้เราเดินออกร้านไปเลยครับ พอเราออกมามันจะมีผู้ชายเนี่ยครับ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้เนาะขึ้นมานะ เมื่อเราคุยกับผู้ชายเสร็จให้เราเดินมาทางนี้ครับเดินเข้าบ้านหลังนี้ไปเลยนะ พอเราเข้ามาข้างใน ให้เราหันไปทางด้านขวาครับมันจะมีคอมอยู่เห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ เขาจะให้เราแก้ puzzle นะ เราก็แก้ไปเลยครับ เหมือนเดิม เมื่อเราแก้ puzzle เสร็จ มันจะมีสมุดเห็นไหมครับทางด้านซ้ายเห็นไหมครับข้างๆคอมให้เราหยิบขึ้นมาครับ นี่นะมันก็จะเด้งอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราปิดไปเลย แล้วก็เดินมาทางนี้ครับ นี่ มันจะมีหนังสืออยู่ข้างล่างนะให้เราเก็บขึ้นมาอ่านครับผม แล้วกากบาททิ้งไปเลยครับ มันเสร็จแล้วมันจะมีหนังสืออยู่หลังโทรศัพท์นะ แล้วหยิบขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็กากบาททิ้งไปเลย ครับผมเสร็จแล้วก็ออกไปเลยครับ เมื่อเราออกมาเนี่ยมันจะมี ผู้ชายครับใส่ชุดสีดำเห็นไหมครับมีเครื่องหมาย สัญลักษณ์อยู่บนหัวนะให้เราคุยกับเขาไปเลยครับ เมื่อคุยเสร็จมันจะเปลี่ยนคนมานะครับเราก็คุยเหมือนเดิมนะครับ คุยไปเรื่อยๆเมื่อคุยไปสักพักมันจะมีให้เราตอบนะครับตอบข้อ2ครับ มาตอบเสร็จแล้วก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆครับ พอคุยไปเสร็จเขาจะส่งไปเรา ส่งเราไปที่สวนสนุกนะครับ เมื่อมาถึงคุยกับเขาเหมือนเดิมเลยครับ เมื่อเขาเดินไปอย่างนี้นะครับให้เราเดินตามไปเลย เดินตามเขาไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วเขาก็จะมาหยุดตรงนี้นะ ให้เราคุยกับเขาไปครับ คุยไปเสร็จให้เรากดที่ด้านขวาครับ จัดฉากนะจัดฉากอาชญากรรมครับผมกดไปเลย มันก็จะมีคนชุดดำเดินมาครับให้เรากดคุยไปครับ กดคุยไปเรื่อยๆเลย เมื่อคุยเสร็จให้เราเข้ามาที่เรื่องแปลกครับ แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายสุดเลยครับกดที่ quest นี้ครับ กดไปเสร็จกดโทรครับผม หาเบาะแสครับ ต่อไปก็ให้เรามาที่นี่ โมนาซารุครับ แล้วก็ ช่วงเวลาเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆทำติดต่อกันมาเลยนะครับอย่าเพิ่งหยุด quest กลางคันหรือว่าไปทำอย่างอื่นนะครับให้ทำ ติดๆกันไปเลยครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญหรือเปล่าที่จะแบบ เราเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยครับให้ทำต่อเนื่องกันมาเลยนะ ก็ให้เราเข้ามาในบ้านหลังนี้ครับ พอเข้ามาเสร็จ ให้เรากดรูปมือครับ เสร็จแล้วให้เราเดินมาตรงนี้ครับ จะมีสมุดนะ หรือหนังสือแหละกดไปครับ กากบาททิ้งไปเลยครับ โอเค เสร็จแล้วมันจะมีอีวาขึ้นมานะครับ ให้เราตอบทางด้านซ้ายครับ เมื่อเราตอบเสร็จ ให้เราไปที่นี่ครับ โตเกียวทาวเวอร์ครับ แล้วก็พอเหน่อเลย แล้วก็พอมาถึงจะมีผู้ชายยืนอยู่นะครับ ให้เรากดคุยไปเลยครับ แล้วก็ผู้ชายคนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าช่วงเวลาอะไรอย่างนี้ยังไงนะ ถ้าทุกคนมาแล้วไม่เจอก็ น่าจะช่วงเวลาเดิมนะครับ 6 โมงอะไรเนี่ยแหละครับ เนาะ ผมเลยแนะนำให้ทำติดติดกันเลยนะครับทุยติดติดกันเลยนะครับ เมื่อถึงตรงนี้ให้เรากดเข้าที่เรื่องแปลกครับ เดินไปทางด้านขวาเลยด้านขวาสุด กดที่ quest นี้ครับผมกดโทรไปครับหาเบาะแส ก็ให้เราไปที่โมนาซารุเหมือนเดิมเลยครับผมทีนี้ก็จะเป็นการจบ quest แล้วไปตรงเดิมเลยครับ นี่ครับก็ให้เรามาอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยว quest มันจะเด้งเองครับให้รอประมาณสัก 2-3 นาทีนี่แหละครับให้อยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ quest มันจะเด้งเสร็จของมันเองเลยนะครับผมก็ยืนรอไปสักพักนึงเลยเนาะเดี๋ยวผมกอให้ผู้ชมดูนะครับว่ามันประมาณไหนเนาะ ก็มาแล้วครับให้เรากดตกลงไปเลยครับแค่นี้ quest ก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับผม สำหรับ quest นี้ หน้าตาจะประมาณนี้ครับ ไหนหน้าไหนหน้านี่ไงครับ ความทรงจำ ราตรีมืดครับผม quest สีทองนะครับ โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยครับ เดี๋ยวจะมี แอบ spoil นิดนึงดีกว่า มันจะมี quest ลับครับผม อีก quest หนึ่งด้วยนะครับ ผมกำลังทำอยู่ ก็น่าจะเสร็จประมาณวันจันทร์มั้งครับ เพื่อนๆชอบก็กดไลค์ครับ กดไลค์อีก กดติดตามเลยครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Won't you take me home?